ช่วยสนับสนุนและทำให้เรามีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสองท่านให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ หลังจากนี้พี่ๆสื่อมวลชนเดี๋ยวเราจะมีการให้สัมภาษณ์ได้นะคะ บริเวณด้านในนี้นะคะเผื่อท่านใดที่สนใจอยากจะสัมภาษณ์พี่หนึ่งจักรวาลหรือน้องๆศิลปินนะคะ ก็เรียนเชิญด้านในได้เลยอ่ะขอกล้องกลางก่อนเลยค่ะทุกท่านส่งยิ้มกว้างได้เลยนะคะ ลิลลี่ คุกกี้ ซาวรี่ คาวาอี้ พี่หลีหันมามองนะ เรียนเชิญค่ะ ขอวิดีโอนิดนึงค่ะ 1 2 3 แล้วขอเฮ่โบกมือได้ไหมคะ 1 2 3 เย้ สวยงามมาก ดีเลิศแหมชอบพี่รีดมากนี่ค่ะ เดี๋ยวขอกล้องกลางด้านหน้าเลยนะคะ ส่งทำมือได้เลยนี่ทำมือแบบคุณรีดได้เลยนะคะ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ สวยงามมาก และตอนนี้นะคะต้องบอกว่าสำหรับทางด้านของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ อุ้ยมีนี่มี FC มี FC อ่ะดีเลิศหน่อยดีเลิศหน่อยดีเลิศยังไงลูก ดีเลิศนะคะวันนี้ ฝากไปด้วยนะคะหนูขอหลบไปอีกไหมพี่โอเคอ๋อโอเคค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ อยู่ข้างน้องแอ๊กนี่เลย ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ยุทธพี่รีดนะคะ ท่านผู้บริหารของเรานะคะ น้อง ๆ ศิลปินและที่ขาดไม่ได้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หนึ่งจักรวาลด้วยค่ะ เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ได้นะ หรือ FC ที่รอถ่ายรูปกับน้องๆรอเลย แต่สิ่งที่ห้ามรอคือการกดบัตรด่วนเลยนะคะ ตอนนี้ย้ำเลยเราจำหน่ายบัตรเรียบร้อย ท่านใดที่สนใจนะคะ 30 พฤศจิกายนนะคะ รอบบ่าย 2 และ 6 โมงเย็นนะคะ ยังไงก็สามารถมาเจอกันได้ที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำแห่งนี้ ที่สำคัญนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชน ตั้งกล้องรอได้เลย ระหว่างนี้นะคะเนสต้องขอขอบคุณอีกครั้งในการ